สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เจอกันอีกแล้วกับ DJ THOR REVIEWER นะครับแหมวันนี้ก็เรียกได้ว่าไปออกแดดทั้งวันนะครับไปเจอฝุ่นเจอควันมาทั้งวันไปทำงานข้างนอกมานะครับแล้วก็ตอนนี้กลับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่เราจะอาบน้ำนะครับก่อนที่เราจะล้างหน้าเนี่ยสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือการเช็ดทำความสะอาดผิวหน้านะครับให้สะอาดอย่างล้ำลึกนะครับเพราะว่าในช่วงเช้านะครับเราทาทั้งครีมบำรุงเซรั่มอะไรต่างๆรวมถึงครีมกันแดดนะครับผมที่อาจจะกันน้ำนะครับกันเหงื่อของเราติดแน่นและก็ทนนานนะครับวันนี้ต่อตระกูลจะนำเสนอนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆในการเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าให้กับทุกคนกันนะครับอีกหนึ่งตัวที่ต่อตระกูลใช้เป็นประจำนะครับนั่นก็คือในส่วนของตัวนี้เลยนะครับจากนีเวียนะครับนั่นก็คือในส่วนของนีเวียนะครับผมที่เป็นนะครับ น้ำที่เรียกได้ว่าเป็นน้ำที่ใช้เช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางโดยเฉพาะนั่นเองครับ จริงๆแล้วต่อตระกูลก็มีนะครับในส่วนของโลชั่นเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าอยู่ในใจหลายตัวนะครับผมก็ใช้สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับเห็นอะไรออกมาใหม่ก็ต้องลองนะครับแล้วก็ไปติดใจเจ้าตัวนี้นะครับเพราะว่าคุณสมบัติเด่นๆนั้นเรียกได้ว่าโดนใจมากๆนะครับนั่นก็คือนะครับเหมาะกับคนผิวมันนะครับขวดสีชมพูแบบนี้นะครับสามารถที่จะเช็ดเครื่องสำอางที่กันน้ำออกได้ง่ายเพราะว่ามี ไมเซล่า วอเตอร์ นะครับผมแล้วก็ยังที่จะช่วยนะครับให้ผิวของเราสวยกระจ่างใสนะครับขึ้นอีกด้วยหลายคุณสมบัติจริงๆและก็แน่นอนนะครับไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะครับไม่มีส่วนผสมของ SLS นะครับแล้วก็ยังไม่มีส่วนผสมของสารกัดหน้าอย่าง BHA กันอีกด้วยโอ้โหคุณสมบัติเด่นมากๆเลยนะครับไม่รอช้านะครับเดี๋ยวเราเช็ดหน้ากันเลยก็แล้วกันเนาะนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยไปเจอทั้งฝุ่นทั้งควันแล้วก็ตั้งแต่เช้านี้ต่อตระกูลก็ทาครีมเยอะมากเลยนะครับทั้งครีมบำรุงนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ครีมกันแดดนะครับผมที่ทั้งเหนียวทั้งมันนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าติดแน่นทนนานเนาะนะครับง่ายๆกับการเช็ดหน้านะครับก็คือ เราก็นะครับ เทใส่สำลีพอประมาณนะครับผมแล้วก็เช็ดให้ทั่วใบหน้าของเรานะครับแค่เพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึกกันแล้วนะครับหลายคนนะครับผมก็จะแค่นะครับแปะไว้ที่เปลือกตาแบบนี้นะครับสำหรับสาวๆที่แต่งหน้านะครับผม ไมเซล่า วอเตอร์ เนี่ยแค่เพียงวางไว้เฉยๆบนผิวหน้ามันก็จะช่วยดูดซับนะครับทั้งสิ่งสกปรกแล้วก็เมคอัพออกได้เลยนะครับไม่จำเป็นนะครับผมที่เราจะต้องเช็ดปาดๆกันอย่างแรงๆ แค่เพียงวางแล้วก็ซับๆบนผิวหน้าของเราแบบนี้นะครับการล้างหน้านะครับให้สะอาดล้ำลึกนะครับเป็นอะไรที่จำเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่า เครื่องสำอางสมัยนี้นะครับออกแบบมาให้ติดแน่นและก็ทนนานกันซะจริงๆนะครับโดยสาวๆที่ชอบแต่งหน้าน่าจะรู้ดีนะครับตระกูลก็จะ ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะเช็ดนะครับผม รอบดวงตาใช่ไหมครับมี ที่บริเวณดวงตานะครับผมที่แก้มนะครับผมที่หน้าผากนะครับผมแล้วก็บริเวณที่ ใต้คางนะครับผมที่เรียกได้ว่าเราทาครีมแล้วมันก็มักจะไหลมาเยิ้มอยู่แถวๆนี้อยู่เป็นประจำนะครับและก็ส่วนที่นะครับผมเราขาดไม่ได้กับการที่จะต้องเช็ดก็คือหลังใบหู นะครับหลังใบหูแล้วก็บริเวณหลังลำคอนะครับ เช็ดให้ทั่วบริเวณลำคอของเราด้วยนะครับอาจจะเช็ดย้อนขึ้นก็ได้ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากให้มันเหี่ยวหรือว่าใครที่อายุมากแล้วนะครับกลัวหน้าเหี่ยวนะอ่ะเช็ดได้ตามใจคุณนะครับแล้วก็คุณก็จะสังเกตเห็นว่าสำลีมันเป็นแบบนี้เลย นะโอ้โห ดำมากเลยอ่ะ โอ้โหนะครับก็เรียกได้ว่า สมัยก่อนเนี่ยไม่รู้จัก cleansing water นะครับก็เลยเป็นสิวอุดตันเยอะเลยนะครับแล้วก็มักจะทาครีมแล้วก็ครีมกันแดดอยู่เป็นประจำหลังจากที่นะครับเวลาผ่านไปเขามีการพัฒนาในส่วนของ cleansing water ออกมาเยอะๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับผมที่เราผู้บริโภคนะครับจะได้มีโอกาสเลือก cleansing water ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับตัวเราตระกูลแนะนำตัวนี้ให้เป็นทางเลือกอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมส่วนประกอบสำคัญของ cleansing water ของ Nivea ขวดนี้กันครับ และนี่คือ Nivea Rosy White Hokkaido Rose Oil Infused Micellar นะครับเป็น Cleansing นะครับผมที่ใช้ลบเครื่องสำอางกันน้ำสูตรอ่อนโยนนะครับใช้ทำความสะอาดได้อย่างหมดจดนะครับทั้งมลภาวะต่างๆฝุ่นควันอะไรต่างๆเมคอัพนะครับผมแล้วก็นะครับเคมีเมคอัพที่อาจจะตกค้างบนผิวหน้าของเราด้วยนะครับซึ่งก็จะมี micellar นะครับที่จะช่วยดูดจับเมคอัพนะครับ Dry Oil นะครับที่ลบเมคอัพที่กันน้ำได้เป็นสาร antioxidant นะครับผมที่จัดการความหมองคล้ำและก็ยังมีส่วนผสมของวิตามินซีนะครับเพื่อให้ผิวดูขาวและก็มีออร่ากันอีกด้วยที่ชอบมากๆเลยก็คือไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ไม่มีสาร SLS แล้วก็ไม่มี BHA ที่กัดผิวกันด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่หลายคนน่าจะชื่นชอบนะครับ เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับของการใช้ cleansing water ตัวนี้ของ Nivea นะครับนั่นก็คือ shake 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 เขย่าขวดก่อนใช้นะครับผมแล้วก็ค่อยเทลงบนสำลีนะครับผมแล้วก็เช็ดให้ทั่วใบหน้า ส่วนตรงไหนที่เป็นเมคอัพนะครับผมที่กันน้ำแล้วก็คาดว่าจะเช็ดออกยากให้แปะไว้ประมาณ 10-15 วินาที แปะไว้สักครู่หนึ่งนะครับให้ไมเซล่าเนี่ยช่วยทำการดูดซับสิ่งสกรปรกแล้วก็เครื่องสำอางบนใบหน้าของเราให้ออกมาติดกับสำลีนี่คือเทคนิคง่ายๆเคล็ดลับง่ายๆในการใช้ Cleansing Water ของ Nivea ตัวนี้ครับ ในส่วนผสมหลักสำคัญนะครับผมที่ใส่เข้ามานั่นก็คือฮอกไกโดโรสนะครับเขาบอกว่ามี antioxidant นะครับมากกว่าเกรปฟรุตถึง 36 เท่า และก็ตัวนี้เองนี่แหละนะครับผมที่ช่วยให้ผิวของเราดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็เรียกได้ว่านะครับผมใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็จะเผยผิวที่นะครับทั้งสะอาดและก็มีออร่าและก็เนียนละเอียดมากยิ่งขึ้นกันด้วยนั่นเองครับ หลักๆในการเลือก cleansing water ของต่อตระกูลนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนื่องจากว่าต่อตระกูลเองเนี่ยเป็นคนผิวมัน เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะเลือกนะครับ cleansing water ที่ถูกออกแบบมาสำหรับคนผิวมันโดยเฉพาะนั่นเองนะครับแต่เชื่อนะว่านะครับหลายคนที่อาจจะผิวไม่ได้มันมาก อย่างต่อตระกูลก็อาจจะใช้ตัวนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็เชื่อนะว่าน่าจะมีอีกหลายๆสูตรนะครับผมที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นสูตรเพื่อคนผิวแห้งก็ดี ผิวธรรมดาก็ดี ไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวเจอสูตรอื่นๆนะครับจะซื้อมาลองใช้แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้กับทุกคนได้ทราบกันนะครับ สรุปคุณสมบัติเด่นๆของเจ้านีเวียนะครับผมตัวนี้นะครับสำหรับ cleansing water ก็เรียกได้ว่านะครับทั้งในส่วนของการเช็ดทำความสะอาดนะครับผมก็เช็ดได้อย่างล้ำลึกนะครับไม่ว่าจะเป็นมลภาวะเครื่องสำอางที่กันน้ำนะครับก็ถือว่ามีประสิทธิภาพมากๆเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีส่วนผสมของวิตามินซีแล้วก็ฮอกไกโดโรสนะครับที่ช่วยบำรุงผิวของเราอีกด้วย เช็ดแล้วนะครับให้ความรู้สึกว่าหน้าสะอาดนะครับขึ้นมาเลยทันที แล้วก็หลังจากนี้นะครับเราก็ค่อยไปล้างหน้านะครับด้วยโฟมล้างหน้าที่อ่อนโยนกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อาบน้ำชำระร่างกายของเรานะครับผมก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีสำหรับนะครับการดูแลผิวในแต่ละวัน และแน่นอนนะครับเมื่อเราล้างหน้าเสร็จแล้วนะครับเราก็ค่อยมาเตรียมตัวที่จะลงในส่วนของเซรั่มหรือว่าครีมบำรุงผิวที่เราชื่นชอบกันต่อไป ก่อนที่จะเข้านอนกันนั่นเองนะครับใครที่นะครับอยากจะเลือก cleansing water เลือกไม่เป็นหรือว่าอยากจะสงสัยนะครับมีข้อมูลที่อยากจะถามนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้ แล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของต่อตระกูลกันด้วย โอกาสหน้านะครับมีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆนะครับเดี๋ยวนำมาเสนอกันนะครับผลิตภัณฑ์ตัวไหนออกมาใหม่ใช้ดีไหมเดี๋ยวจะมาบอกกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ